สวัสดีครับ เพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ก็นะ ช่วง นี้ก็อาจจะได้รับ เพื่อนๆก็อาจจะไปสนใจ นะครับที่ การ สู้รบกัน นะ สู้รบกันระหว่าง ไทยกับ กัมพูชานะทุกคนก็ นะอาจจะให้ความสนใจไปที่ ข่าวสารประเภทนี้อยู่ นะ การเข้ามาดูพระเครื่อง ถ้าไม่ใช่สายตรงหรือสายที่มีความสนใจจริงๆก็อาจจะ เบี่ยงเบนไปดูกับ เรื่องข่าวสารบ้านเมือง นะครับแต่ไม่เป็นไร นะ เรื่องของการบ้านการเมืองก็ให้เป็นไปตามระบอบ นะตามกรรมตามวาระ นะครับคือผมเคยพูดไป คลิปกันก่อนแล้วล่ะนะเขมร หรือกัมพูชาเนี่ย ในเรื่องศักยภาพในเรื่องของการรบนะครับสู้เราไม่ได้นะในเรื่องทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยี นะ ยังไงก็สูญเสียเยอะ นะครับสูญเสียเยอะแน่ นะ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะถ้าเมื่อไหร่มันมีการรบราฆ่าฟันกันเนี่ย บางทีเนี่ย นะครับ คนที่มันมีนะอยากจะให้รบอยากจะจัดการกับมันอ่ะผมถึงบอกว่า ไอ้คนที่นอกพื้นที่เนี่ยก็อยากจะให้รบแต่คนในพื้นที่เนี่ยเขากลัวเป็นไงอ่ะ ก็ลูกกระสุนมันมีอัตรามันมีบอกว่าเฮ้ยกูจะต้องไปลงที่ทหารอย่างเดียวใช่ไหมใช่หรือไม่มันไม่ใช่อ่ะบางทีเห็นไหมมันยิงมั่วเข้าโรงพยาบาลถูกบ้านเรือนไป นะประชาชนตาดำๆต้องอพยพหลบหนีภัยสงคราม นี่แหละครับคือสงครามนี่แหละครับคือการรบราฆ่าฟันกันมันไม่มีเรื่องอะไรดีๆเลยนะโอเคเพื่อนๆนี่ก็เกริ่นไว้ นะ เกริ่นให้เพื่อนๆฟังว่ามันไม่ได้สิ่งดีเมื่อการรบราฆ่าฟันกันนะถ้าเจรจากันได้บนโต๊ะนะคุยกันได้และเข้าใจกันได้ก็จบ เพราะอะไรวะเพราะเมื่อมีการรบกันยิงกันขึ้นมาเนี่ยความสูญเสียมันเกิดเนี่ยไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องสูญเสียแน่นอนฝ่ายที่กำลังรบมากกว่าฝ่ายที่มียุทโธปกรณ์มากกว่าฝ่ายที่มีความพร้อมมากกว่า ก็ย่อมได้เปรียบฝ่ายที่ อ่อนแอกว่านะ แต่สิ่งที่ ไม่อยากได้คือความสูญเสียไงเห็นไหมไม่ต้องเสียสูญเสีย พ่อของลูก ถูกไหมสูญเสีย ทรัพย์สินเงินทองสูญเสีย บ้านเรือนบ้านช่องต่างๆโอ้มันสูญเสียไปหมดแหละครับนี่แหละคือสงครามนี่แหละคือการรบราฆ่าฟันกันถ้าเมื่อไหร่มันเจรจากันแล้วนะจบกันที่โต๊ะเจรจาจบที่ในเรื่องของพูดคุยกันแล้วก็ ความสูญเสียมันก็จะไม่เกิด นะครับโอเค วันนี้ผมเอาเหรียญนะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเหรียญเก่าๆแต่ว่าโอ้โหเหรียญเก่า ของ รุ่นนี้เนี่ยนะ มันเป็นเหรียญที่พิธีใหญ่ นะผมอยากจะบอกว่าเป็นเหรียญที่มีพิธีใหญ่มาก นะเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ ก็เยอะแยะมากมายและเป็นเกจิดังๆในยุคนั้นด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆต้อง ดูแล้วก็ฟังด้วยนะครับว่าการที่เราจะครอบครองวัตถุมงคลสักอย่างหนึ่งสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลเราต้องหาประวัติการสร้าง นะเมื่อเรารู้ข้อมูลเรารู้ประวัติการสร้างแล้วเนี่ยโอ้โหเพื่อนในบางทีเนี่ยอยากได้อยากได้แต่พอเราอยากได้มันก็ไม่มีของให้เราได้ดิมันไม่มีของให้เราซื้อดิ ทุกคนมันหวงทุกคนมันแบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะของแบบเนี้ย นะพอจะ อยากจะได้ราคาก็สูงขึ้นอีกกำลังซื้อเราไม่มีอีก นี่คือปัจจัยและนี่คือปัญหาของการที่อยากจะได้วัตถุมงคลที่แบบจะครอบครอง แต่ถ้าเราไปเจอเราไปโชคดีเราไปเจอราคาที่มันโอเคอะนะแล้วเราอยากได้เนี่ยมันก็ตกใจโอ้ดีใจ ภูมิใจในตัวเรา นะครับ อย่างเช่นวัตถุมงคลเหรียญเนี้ยนะ เป็นเหรียญพระบรมธาตุแล้วก็มีหลังข้างหลังนี่เป็นอะไรเนี่ย เป็น เขาเรียกว่า รูปพระพุทธอะ ทักษิณน่ะนะแต่ได้ค่อยดูเหรียญกันแต่ว่าเอาประวัติการสร้างก่อนเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญทองแดงไอ้ทำไมทองแดงลักษณะอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆต้องคิดดูนะ ผมเคยพูดถึงเรื่องทองแดงเรื่องวัตถุ ดิบในการสร้างเหรียญ นะถ้าเป็นทองแดงบริสุทธิ์ หรือทองเหลืองบริสุทธิ์เงินบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เหรียญนี่มันมีเป็นทองแดงผสมหรือมวลสารผสมหรือโลหะผสมแล้วมันมีมวลสารอย่างอื่นเนี่ยผสมเข้าไปด้วยเนี่ย เนื้อมันก็จะออกมาแปลกๆอ่ะเห็นไหมเนื้อก็จะไม่ออกแบบแดงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เป็นสีเดียวกันไปเลยมันจะมีรอยจับรอยเสียรอยแบบรอยหม่นรอยหมองรอยคล้ำรอยสว่างอะไรอย่างเงี้ย เช่นกันครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะผมจะบอกให้ว่าพิธีนี้ใหญ่มาก พิธีนี้ใหญ่มากและได้พระบาทสมเด็จรัชกาลที่9เนี่ยนะครับไปเททองเพื่อจะเอามารีดนะฮะในการทำพระเนี่ยเทโลหะและโลหะนี่มวลสารนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะครับมีทั้งแผ่นจานนะมีทั้งโลหะอย่างอื่นที่เอามาผสมแล้วก็มารีดแล้วก็มาปั๊ม นะ เนี่ยคือความศักดิ์สิทธิ์นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ เพื่อนเข้าใจไหม เนี่ยคือความยิ่งใหญ่นี่คือความศักดิ์สิทธิ์มาก เหรียญรุ่นนี้แล้วมีอีกอย่างเนี่ยตามประวัติ ข้อมูลเนี่ยคนเอาไปใช้เกิดอะไรเกิด นะ เกิดพุทธคุณแบบว่าโอ้โหเพื่อนเอ้ยนะครับเกิดประสบการณ์เนี่ยมากมายหลากหลายเลยเพราะอะไรด้วยจากอานิสงส์กระแสจิตของเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย และได้ พระบาทสมเด็จรัชกาลที่9เป็นคนไปเททองหล่อเนี่ยนะไปทำพิธีคือเรียกว่าเป็นเจ้าพิธีทางฆราวาสเนี่ยแล้วก็มีเจ้าขุนพันธ์เนี่ย พันธลักษณ์เนี่ยนะครับเป็นผู้จัดสร้างเป็นผู้จัดทำเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่า ถ้าเราได้เรียนรู้และเราได้ศึกษาข้อมูลในการไปเช่าไปหาพระเครื่องเนี่ย เนี่ยคือโอกาสที่เราได้เปรียบคนอื่นเขา การที่เรามีพระเครื่องเยอะๆมาแล้วเป็นพระดีเนี่ยพระถึงเรียกเป็นพระหลักร้อยหลักพันถ้าเพื่อนมีพันองค์ก็เงินล้านน่ะหลักพันน่ะ หลักแสนน่ะเป็นหมื่นองค์อ่ะ ถูกไหม ลองคิดดูนะเพื่อนมีหลักพันมีพระพันองค์ก็ล้านบาทน่ะ พระพันองค์ไม่ได้เยอะนะเล่มหนึ่งก็เก็บสมมติว่าเพื่อนเก็บพระเนี่ยนะเก็บในอัลบั้มเก็บเหรียญเก็บอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เล่มหนึ่งก็บรรจุไปได้แล้วเกือบ150 60เกือบนะหลายร้อยลูกหลายร้อยเหรียญน่ะถ้ามี6-7เล่มก็พันเหรียญแล้วอ่ะเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย ขอให้เป็นมันพระแท้เถอะและมีพิธีการปลูกสร้าง ปลุกเสกที่ชัดเจนสร้างที่ชัดเจนมีประวัติการสร้างที่ถูกต้องชัดเจนเนี่ย เก็บไปเถอะและยิ่งปีนี้เป็นปีเก่าๆปี2522นี่เพื่อนดูสินี่มัน40-60ปีแล้วอ่ะ40-50ปีอ่ะ นะ ใครมีใครก็หวงใครมีใครก็ไม่อยากจะปล่อยเพราะเขารู้ไงถ้าเป็นคนพื้นที่หรือเป็นคนที่เขามีของพวกเนี้ย ยิ่งสภาพสวยๆอย่างนี้สภาพสมบูรณ์อย่างนี้ไม่ขึ้นเขียวไม่ขึ้นดำไม่มีรอยบุบบิบบูบี้ไม่มี นะไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับ มันหายากแล้ว เพื่อนๆมันหายากแล้ว นะครับนี่คือการเก็บสะสมวัตถุมงคลมาถูกทาง เพื่อได้ผ้าแท้แน่นอน นะราคายิ่งไม่ค่อยแบบเอ้ยไม่ค่อยสูงนักแต่พอรู้ประวัติพอรู้การสร้างพอรู้วิธีการ ในการปลุกเสกแล้วนี่โอ้โหเพื่อนเอ้ยนะถ้าใครเจอแล้วไม่เก็บก็ถือว่า คุณเสียโอกาสไปอย่างมากเลยเสียโอกาสไปอย่างมากเลย นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูเหรียญกันดูเหรียญกันนะสวยมากผมจำ เหรียญนี้เห็นไหม ผมชอบในเรื่องของพุทธศิลป์นะเห็นไหมนะคมคมมาคิดแบบนี้คิดถึงเหรียญพระธาตุพนมอ่ะปี18นะ ปีพระธาตุพนมปี18ยัง ผมว่านะ ไม่รู้นะความคิดถึงผมว่าพิธีเนี่ย ในหลวงยังไม่ได้ไปเททองทำพิธีนะแต่เหรียญรุ่นเนี้ย ปี22ของวัดมหาพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชเนี่ย ท่านเสด็จไป เททอง สภาพสวยๆเดิมๆเพื่อนๆขึ้นสนิมเขียวๆยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยพอเจอก็เอามาไลฟ์ให้เพื่อนดูเอามาทำคลิปให้เพื่อนได้รู้กัน นะสวยมากสวยมากของแท้เห็นไหมครับความคมเห็นไหมเห็นไหม มันดูแล้วมันมีความเป็นแบบว่า มันขลังอ่ะมันขลังอ่ะนะ เนี่ยครับเพื่อนสวยๆแบบนี้เพื่อนหาไม่ได้แล้วนะหาไม่ได้แล้วนะ เจอต้องรีบเก็บครับเจอต้องรีบเก็บเพื่อนเห็นไหมครับ เจอต้องรีบเก็บครับเห็นไหมครับเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยสวย นะไม่มีร่องรอยการถอดแบบพิมพ์เลยไหมครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเนี่ยของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอนดูยังไงก็สวยดูยังไงก็โอ้โหดูดิ เพื่อนๆพลิกตะแคงดูความคมชัดนะครับดูความคมชัดดูความเรียบร้อยเวลาดูเหรียญ นะฮะดูเหรียญที่เป็นเหรียญปั๊มเนี่ย ความคมชัด ความเรียบร้อยของงานสำคัญนะครับความคมชัดความเรียบร้อยของงานเนี่ยสำคัญเวลาดูเหรียญปั๊มนะจำไว้นะ ยิ่งเป็นปีลึกๆยิ่งพิธีใหญ่ๆอย่างนี้โอ้โหเพื่อนเอ้ย เจอแล้วใครไม่เก็บก็ เสียโอกาสอย่างสูงเลยผมจะบอกให้ยิ่งมารู้ว่ามีประสบการณ์ยิ่งรู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่9ท่านเสด็จไป ในการพิธีเททองอยู่แล้วโอ้โห นะ ถือว่าสุดยอดและเกจิที่ปลุกเสกก็หลากหลายมากมายมานะครับโอเค เอามาแนะนำให้รู้จัก เห็นไหมครับเพื่อนถ้าเป็นสมาชิกถ้าคนไหนยังไม่ติดตามผมมา เพื่อนได้เจออะไรที่แบบว่าเฮ้ยนี่พระบ้านเราเอ้ยนี่พระบ้านฉัน นะจะได้เจอเวลาไปเที่ยวไปเจอที่ไหนก็ได้เก็บนิมนต์ท่านกลับวัดกลับบ้านเอาไปใช้มันเกิดประโยชน์สูงสุดยิ่งปีเก่าๆนี่นะ หายากแล้วนะครับเพื่อนๆเกจิที่ปลุกเสกพระเดี๋ยวนี้นะเก่งๆดีๆเนี่ย ท่านก็มรณภาพไปเกือบหลายๆแล้วไม่ค่อยจะเหลือให้รู้จักกันแล้วพระเกจิเก่าๆนะโอเคครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใครยังไม่เป็นสมาชิกก็กดติดตามกันไปกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ